สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็วอยู่ผมขอแนะนำที่นี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือนี่โคตรจะถูก และยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ทางร้านได้มีแพ็คโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือ หก คูปองในราคาเพียง สิบแปด บาทเท่านั้น คุ้มขนาดนี้จะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปเติมเลยที่ขั้นเทพ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel เพื่อที่เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel กันในเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกร้อยหกสิบหก กันอีกเช่นเคยนะครับตบมือ ก็สำหรับในวันนี้นะครับทางส่วนของเซิร์ฟเวอร์โฮแล้วสมบอกก็ได้มีกิจกรรม rate up การ์ดอัพดาวเข้ามากันนะครับก็นี่เลยนะเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เออไม่ได้สุ่มนานมากแล้วนะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาทำการสุ่มกันสักหน่อยละกันนะครับก็ เอ่อมีอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยห้าสิบหกใบเนาะแล้วก็มีตั๋ว supply วิจัยเนาะหนึ่งร้อยสิบห้าใบนะครับอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเราเล่นกันแบบชิลๆนะครับก็เลยทำให้การอัพดาวมันไม่ค่อยมีเนาะจริงๆนี่คือถ้าเกิดเราเล่นแบบเติมเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะมีสักสี่ร้อย ห้าร้อยน่าจะได้อยู่นะครับเนาะก็ วันนี้จะมาสุ่มอัพดาวด้วยแล้วก็เป็นสุ่มเอ่อตั๋วแดงด้วยนะครับพอดีว่าดองไว้ทำ quest กาโร่นะเพราะว่ากาโร่นี่คือมันจะมีให้สุ่มพวกแบบอัญเชิญอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีแบบ นี่ quest ต่างๆอีกนะครับก็ถือโอกาสมาสุ่มตั๋วแดงให้มันครบเลยทีเดียวก็แล้วกันนะครับจะได้ เอ่อ ไม่ต้องมาทำที่หลังเนาะอืมไป เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับค่าพลังหน่อยละกันนะครับไม่ได้อัปเดตมาประมาณสองวันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เก้าสิบห้าของเซิร์ฟนะล่วงลงไปไกลมากเลยนะครับยังไม่ได้ปลดเกียววินเช่นเดิมนะครับก็ top หนึ่งเป็นคุณลินนะ top สองเป็นคุณไนท์คุณซันนี่หลิวพี่ทูอีซี่แมนพี่โปเต้นะครับประมาณนี้ส่วนเราก็ล่วงไปค่อนข้างไกลนะครับส่วน top อื่นเขาก็มีตัวละคร ยู อาร์ กันสามตัวแล้วนะครับเออมีคนสุ่มวงล้อด้วยนะมี เอส เอส อาร์ บวกอีกนะครับคือบอกเลยว่าคือเล่นกันแบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะเราก็เล่นกันชิวๆนะครับนี่พี่จัดเจก็ ปั้นขึ้นมาอยู่ประมาณ top สิบเจ็ดแล้วนะส่วนพันด่านก็สี่ร้อยสิบนะครับตัวละครยี่สิบสี่นะครับก็ยังติด top อยู่นะเออเพราะว่าเราเป็น ยู อาร์ เนาะส่วนกิลก็อยู่ที่สามนะครับขึ้นมาเรียบร้อยนะครับอาบีทเนาะก็อยู่อันดับสามนะพลังห่างจากที่สองอยู่ราวๆประมาณสี่ล้านไหมไหนดูสิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่ะประมาณสี่ล้านนะครับก็ ห่างจากที่หนึ่งก็ประมาณเก้าล้านเราคิดว่าก็ อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นขึ้นไป top สองหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับประมาณนี้สำหรับอันดับเนาะส่วนทีมก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมมากมายเท่าไหร่นะครับ ก็มีของทองที่ไปทำเพิ่มขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเนาะก็มี ดองดองในกระเป๋าทิ้งเอาไว้อยู่นะครับ ก็มีกล่องตรงนี้ด้วยนะก็เดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ไว้ค่อยเปิดกันในคลิปแยกเนาะคลิปนี้มันจะยาวเกินไปก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การอัพดาวเลยก็แล้วกันนะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบหกใบนะก็ตอนนี้ผมมีอยู่แปดใบนะครับ จริงๆคาดหวังสักยี่สิบใบ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มาลองดูกันนะ ไปกันที่โลแรกครับหนึ่งใบนะ เดี๋ยวขอยัดเข้าแอนิเมชันละกันนะครับ ไป สองใบนะ สามใบโอ้โหยังไม่ออกสองเลยนะตรงนี้สี่ใบปะสามใบสี่ใบอ่ะ นี่มาแล้วสี่อ่ามาห้าใบวันนี้ว่ะนับผิด เอาตัวนี้หกใบแล้วนะครับไปกันต่อครับเจ็ดใบแปดใบเออมาสองมาสองโอ้โหแล้วไม่มาเลยครับจังหวะนี้ ปืมเขาให้ไปกันต่อ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ลงเท่าไหร่นะคนดูพอดีว่าเล่นกันหลายเกมมากเลยนะครับปั้นไม่ทันนะทั้งโปเกมอนทั้งเซนเซย่าทั้ง โอ พี เอ็ม นะครับโอ้ยออกเบิ้ลเลยว่ะเป็นสี่ใบนะแล้วก็ช่วงนี้ก็กลับมา stream ปกติแล้วนะครับใครที่ อยากเล่นเกมด้วยกันก็ รอติดตาม stream ได้นะครับก็ประมาณช่วงหกโมงหนึ่งทุ่มประมาณนั้นนะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเนาะ อืมโอ้โหแล้วรอบนี้ไม่มาเลยนะครับก็จะพยายามมา stream ให้ทุกคนให้หายคิดถึงกันนะครับก็คือหายกันไปค่อนข้างนานเนาะช่วงนี้ก็เริ่มมีโอกาสว่างแล้วนะครับแต่ว่าช่วงประมาณปลายๆเดือนก็จะไม่ว่างแล้วนะครับอ่ะสุ่มครบแล้วเนาะตอนนี้ก็สุ่มไปได้มาสามสิบใบนะครับแล้วก็แลกเพิ่มไปอีกแปดใบอืมนี่กลายเป็นสี่สิบหกใบแล้วนะครับเออได้อย่างเยอะนะตอนแรกกะว่าแค่จะเอาสักยี่สิบใบก็พอใจแล้วได้เป็น ได้เป็นสามสิบเฉยเลยนะครับเออแล้วก็ไปรับแลกตรงนี้ด้วย ปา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 โอเคได้ของทองเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่กลายเป็นของทองสองชิ้นแล้วนะแล้วก็มีพวกวิจัยนะเดี๋ยวรอมันมาให้เราสุ่ม supply นะครับประมาณนี้ก็ใกล้จะได้ skin โซนิกแล้วนะอีกประมาณสามร้อยเก้าสิบเนาะไป เดี๋ยวเราไปสุ่มกันสักหน่อยละกันครับเข้าแนวสองแล้วก็ไปสุ่มตัวแดงกันสักนิดนึงละกันนะครับวันนี้ก็เตรียมมาห้าสิบสองใบนะเพื่อสุ่มทำ quest เนาะกดไปเลยละกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ตอนนี้ก็เอ่อรอลงเกมเซนเซย่าอยู่นะครับพอดีว่าทำ canon ครบเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้ลงคลิปรีวิวกันในไม่วันนี้ก็น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะมีโปเกมอนต่อด้วยนะคือช่วงนี้นี่คือเล่นหลายเกมมากเลยนะครับแล้วก็ อาร์ วี อีกนะคือทำแทบไม่ทันเลยนะครับแล้วตัวอะไรมาอือเป็นเคนโดมาจินนะเออได้เป็นตัวใหม่มาหนึ่งตัวครับจังหวะนี้มีเพิ่มอีกไหม มีมาเพิ่มอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่มีไปต่อครับโลที่สอง เดี๋ยวเรามาลุ้นสีกันสักหน่อยนะว่าจะมีสีทองปรากฏบ้างหรือเปล่านะครับชาร์จหมัดแล้วต่อยเข้าไปฮะ ป้ามเข้าให้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เออมีอุ๊ยแล้วมาแล้วไงจังหวะนี้สีทองลงมาปื๊บปื๊บปื๊บปื้มลงมาหนึ่งทีแล้วก็ไม่สนว่าแกเป็นใครก็ไม่สามารถหนีออกไปได้เฮ้ย คำพูดนี้ของใครอะผมไม่คุ้นเลย หรือว่าจะเป็นตัวละครจำกัดเวลาปึ๊บ ไม่เหมือนตัวละครจำกัดเวลาเดี๋ยวผมว่า หน้าตามันไม่เหมือนตัวจำกัดเวลาเลยนะ เออ ไป ไปกันต่อสักหน่อย ชืบ โอ้โห สีทองอุตส่าห์ออกนะครับ ได้เป็นโซนิกมาเฉยเลยนะ โอ้โห อย่างเค็ม จังหวะนี้ลงมาสีม่วง โอ้โห จบเลย อุตส่าห์ได้สีทอง แต่เป็นทองโซนิกนะครับ เศร้าจัด ไปกันต่อครับโรที่สี่นะครับ สี่สิบใบผ่านไปแล้วนะครับ ต้องมีอะไรลงมาบ้างแล้วป้าผมว่าอีกสักทองหนึ่งไป อีกสักทองหนึ่งให้ได้ลุ้นหน่อยไป ชืบแล้วลงมาม่วงเลย ไม่มีทองเลย ม่วง เป็นโจสีร่างมนุษย์นะครับ โอเค แล้วก็โรสุดท้ายนะครับ ใบที่ห้าสิบนะครับ กดไปรอย ขออนุญาตทำการข้ามนะครับ จะได้ลุ้นสักหน่อย เอ้ย เรามีการหมุนลงมาเป็นสีทองจริงๆ พวกแกจับคู่กับสาวกพิภพแม่ง เจ๊ง เฮ้ย เฮ้ย แล้วมาเป็นพิโกโลร่างสองตัวจำกัดเวลาครับคุณ โอ้ย ผิดคาดจัดครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นเจ้าวัคซีนแมนร่างแรกนะ อู้แล้วมีการแถมสองม่วงมาให้ด้วย เอ้ย สวยจัด แล้วมาเป็นเจ้าพิโกโลร่างสองนะครับ จังหวะนี้ เออ สวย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  แต่ไปรับอันนี้เพิ่มก่อน รับตัวแดงเพิ่มก่อนละกันนะครับ ปืบได้มาอีกสองใบนะครับ แล้วในกิจกรรมด้วย เออ มีกิจกรรมสุ่ม อ่า ตรงนี้ โอเค เราไปได้มาอีกห้าใบนะครับ กลายเป็นเก้าใบแล้วนะครับ แล้วก็รับตรงนี้ด้วย โอเค supply ได้เศษพิกอตมานะครับ ก็ไม่ได้สุ่มพิกอตเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เปิดรับไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวแดงมีเท่าไหร่ ตัวแดงมีเก้าใบนะครับ ขาดใบหนึ่งนะ ตรงนี้ quest เราเคลียร์เสร็จแล้วนะ ภารกิจเนื้อเรื่อง อ่ะ นี่ไง มีภารกิจเนื้อเรื่องพอดีนะครับ ไป ลุยภารกิจเนื้อเรื่องกันสักหน่อยนะครับ เผื่อว่าเราจะดวงดงดวงดีได้ตัวละครแบบ S S R เพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ไหมเออ ไป สู้ไป ถือจัดทีมเร็วไปเลยครับ มาเข้าสู่สนามรบ เตะไป ชึบ เออ ระเบิดปืนจากกล บึ้มเข้าให้เรียบร้อย สามแสนเจ็ด น็อกหมดทีม สามแสนเจ็ด น็อกหมดทีม โอเค คามบรอย ชุบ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  ปาบ โดนต่อย แปลกสายฟ้าโดนต่อย เฮ้ย แล้วจังหวะนี้เป็นการสู้กับทะเลลึกนะ แล้วภูริพีซันเนอร์มา นี่ไงโดนต่อยเข้าคาง คือเป็นฉากการต่อสู้ที่ตอนแรกๆนี่คือเท่มากเลยนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็เป็นแค่ตัวประกอบแล้วในฉากนี้ แม่ครับปุรีกระโดดไปแองเจิลโอบลาสนี่แองเจิลครัชไปหนึ่งที <coughs> แล้วโดดอีกาสไนมาโอ้โหหกพัน damage โดนไปแบบเจ็บๆฮะแล้วลิ้นแลบลิ้นมาหนึ่งทีแผลบๆแล้วก็ต่อยธรรมดาไปฮะน่าจะไม่มีลูกไฟนะ แล้วอีกาสไนเรียบร้อยครับหมื่นสองพันนอน dance กับพื้นเลย เออข้ามไป เราต้องการตัวแดงอีกสองใบไม่อีกแค่ใบเดียว ไปข้ามไปเลย ข้ามไปข้ามไปโอ้ต้องสู้อีก ชึบโอเคประมาณนี้อ่ะใส่ไม่ไรเจนอตครบ มาฮะมาเจอกับราชาซีฟู้ด เตะเข้าขมับไปทีหนึ่งสามหมื่นแล้วลุกขึ้นมาสะบั้นแขนเป้งเข้าไปครับเจ็ดหมื่นเจ็ดนอนเท้งเต้งไปเลย เออนอนเท้งเต้งไปเลยนะจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเสร็จ quest รับไปแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มกันต่อนะครับจริงๆนี่คือยังเล่นได้อีกสองรอบอยู่นะได้รอบละสองใบนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปนั่งเล่นนอกรอบก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวเรายังไงก็ไม่พออยู่แล้วเนาะไป ใบที่หกสิบครับมาดูกันเผื่อจะได้อีกสักทองหนึ่งเอออันนี้ก็จะเวอร์ไปนะดวง ผมว่าน่าจะไม่มาแล้วล่ะครับข้ามเลยแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีการหมุนเล็กน้อยแต่ก็ไม่น่ามาปะ ปึ๊บโอเค จี จี เออ จี จี นะครับแบบนี้ เนี่ยรับไปไหน ถือนี้เลเวลเด้งมาเป็นร้อยสามสิบนะอันนี้ก็ยังไม่ได้เติมเพิ่มเข้าไปเลยนะ ช่วงนี้นี่คือแบบต้องประหยัดเงินนะคือเล่นหลายเกมเกินนะคือเงินจะไม่มีกินแล้วนะครับล่าสุดแบบรับไป ประมาณนี้ สำหรับเอ่อการสุ่มในวันนี้เนาะโอเครับไปก่อนขึ้นมาเป็นเวลแปดสิบสามแบบเบิ่มเบิ่ม ปืบปืบปืบแล้วก็รับไป ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเนาะพอดีว่ามันมีเอ่อไต่เขาแล้วก็ของทองด้วยนะคิดว่าน่าจะได้อีก คลิปหนึ่งนะครับถ้าไปเปิดของทองกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับแล้วก็ไปลุยไต่เขาเนาะพอดีว่าตอนนี้คือไต่เขาเปิดแล้วนะครับคลิปในวันนี้ก็แวะมาสุ่มการ์ดอัพดาวกันคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับยังไงก็ก่อนจะจากกันไปนะใครที่ยังไม่มีร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดอยู่ก็ขอแนะนำที่ร้านขั้นเทพเลยนะครับเติมถูกเติมเร็วปลอดภัยไร้ซึ่ง refund ต้องที่ขั้นเทพเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องได้ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับบ๊ายบาย